จัดไปตามล่าตัวที่เราทำ full team นะครับสำหรับคอนเซปต์ของผมนะเวลาเปิดฟรีการ์ดเขียวแบบนี้นะครับก็จะลุ้นตัว full team นะครับขอลีกังอินไม่ได้ลีกังอินก็เป็นแฮร์รี่เคนหรือว่าอากุลเออ เราโคดูดิไปซีรีอาอย่าบอกนะว่าประตูอีกตัว <laughs> โอ้มาเก้าซินเวสตี้ซินเวสเตอร์ตอลโลนบาเยิร์นมิวนิกครับผมไม่ต้องมีลีกนะฮะไปเลยครับผมไปที่ดาวเลยไม่ต้องมีวิบวับวิบวับนะครับไปเลยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฮร์รี่เคนเปล่า ว้าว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 โห
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เอาละครับสวัสดีครับทุกคนครับ จบแมตช์นี้แต้มน่าจะครบนะครับก็คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการเปิดลุ้นตัวฟรีๆนะครับรัวๆนะก็ ซีรีส์นี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาลุ้นกันนะครับว่าแต่ละ ไอ ดี เนี่ยได้ตัวตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับเปิดฟรีหมายถึงเปิดแพ็ค Player of the Week การ์ดเขียวนะครับ จัดไปตามล่าตัวที่เราทำ full team นะครับสำหรับคอนเซปต์ของผมนะเวลาเปิดฟรีการ์ดเขียวแบบนี้นะครับก็จะลุ้นตัว full team นะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้โค้ชพิเศษนะครับอย่างเช่นเทนฮากทูเคิลแล้วผมไม่แน่ใจว่ามีคนอื่นคนอื่นอีกหรือเปล่านะครับก็จะไปตัน เก้าสิบเก้า ถ้าใช้โค้ชทั่วไปก็จะตัน เก้าสิบแปด นะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยผมทำ full team ไว้เกือบทุก ไอ ดี เลยนะครับเดี๋ยวขอดูนักเตะในทีมแพ็คนี้นะครับบาซ่าอาราโคเนี่ยทำไว้แมนยูก็ทำไว้เชลซีก็ทำไว้แมนซิตี้ปารีสอุ้ยทำไว้เยอะนะครึ่งแพ็คนะครับผมทำไว้ครึ่งแพ็คอะก็ต้องมาลุ้นกันว่าแต่ละตัวที่ผมเปิดได้แต่ละ ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี นั้นเนี่ยทำ full team ตรงตามตัวที่ผมเปิดหรือเปล่านะครับโอเค ไอ ดี นี้นะครับหลักๆผมจะทำบาร์เซโลนาไว้นะซื้อแพ็คไว้ซื้อแพ็คเก่าไว้ด้วยนะครับแล้วก็ซื้อแพ็คใหม่ไว้ด้วยนะครับอันนี้แพ็คเก่าก็ปนๆมานะครับแล้วก็แพ็คใหม่แล้วก็ซื้อแพ็คมิลานไว้ด้วยนะครับแล้วในแพ็ค Player of the Week เนี่ยก็จะมีอาราโคใช่ไหมอาราโคเนี่ยไม่มีในแพ็คของมิลานแพ็คใหม่นะครับก็ถือว่าดีเลยถ้าเกิดได้อาราโคนะครับมาใส่เป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวที่เป็นตัวจริงก็ได้นะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่ละ ไอ ดี เป้าหมายของผมก็อาจจะแตกต่างกันนะครับผมไปเลยครับครั้งแรก ไอ ดี แรกครับ ขออาราโคมาเติมเต็มหน่อยครับมิลานไม่มีในแพ็คนี้จริงๆก็มียูเว่ด้วยนะ ไอ ดี นี้ทำยูเว่เป็นหลักไว้นะครับแต่ขอมิลานก่อนแล้วกันครับไปลีกาสเปนโอ้โหอิตาลี ชวดชวดฉังกระมังกั้งเดเลยฮะอิตาลีไปไหนนะครับเนี่ยโอ้ยแค่ตัวนี้อีกแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อวานเปิดไอดีไก่เมสซี่ก็ได้ตัวนี้ โอ้ย แม่เจ้ารักกันจริงซินเวสเตอร์สตอลโลนไม่ใช่ครับ <laughs> ซินเวสตรี ไปครับไอดีถัดไป ใครรอรีวิว epic อีกสองตัวอยู่หรือเปล่าครับผมทำบาเลซี่ไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับความน่าสนใจเท่าไหร่หรือเปล่าครับผมก็งงเหมือนกันนะฮะ <laughs> ไมคอนครับผมไมคอนกับกองเดล่านะครับผมก็ยังไม่ได้ทำมีแล้วล่ะเปิดได้มาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวกำลังคิดดูอยู่ว่าจะจะทำลงวันนี้ทันหรือเปล่านะครับผมก็ต้องออกไปนอกบ้านด้วยวันนี้นะครับมันต้องไปเรียบเรียงประวัติด้วยอะไรด้วยใช้ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับถ้าไม่ทันจริงๆเนี่ยอาจจะต้องทำเป็นแนวทางการอัพนะครับขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าใครที่กำลังรอนะครับโอเคถ้าทำทันจริงๆก็จะอยากจะทำให้นะครับเก็บเป็นข้อมูลไว้สำหรับตำนานใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ไอ ดี นี้ไม่ได้ทำ quest เปิดฟรียังไม่ได้ทำนะ มา ไอ ดี นี้ต่อนะครับ ไอ ดี นี้ผมทำปารีสไว้คือบาซ่ากับบาเยิร์นเนี่ยมีเกือบทุก ไอ ดี เพราะว่าตอนนั้นมันแจกฟรีแบบฉลองแชมป์นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเน้นทีมอื่นไว้ก่อนเป็นหลักแล้วกันนะครับแต่ถ้าได้แฮร์รี่เคนมาได้ตัวปารีสมาก็ดีนะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยหมดสัญญาเพียบเลยปารีสเหรอปารีสที่แบบว่าหมดสัญญาเพียบเลยนะครับ <laughs> นับเป็น full team ได้ไหมแบบนี้มันเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับผมถ่ายเลือดตัวเก่าตัวใหม่อะไรเงี้ยตัวเก่าๆก็จะหมดสัญญาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดตามล่าตัวใหม่มาเติมเต็มให้ครบนะครับเหมือนเดิมนะครับมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในการสะสมนักเตะนะครับไปต่อเลยปารีสก็คือลีคังอินนะครับถ้าได้ปารีสนะ ไอ ดี นี้นะแต่ถ้าไม่ได้ปารีสก็ขอบาซ่าบาเยิร์นก็ได้บาซ่าบาเยิร์นเนี่ยคือได้ทุก ไอ ดี เลยเพราะว่ามี full team บาซ่าบาเยิร์นทุก ไอ ดี เลยนะครับเพราะว่ามันทำง่ายนะครับมันแจกเยอะครั้งก่อนก็ล่าสุดก็เพิ่งแจกไปสามตัวใช่ป่ะ มาครับบาซ่าบาเยิร์นเอาปารีสก่อนลีคังอินก่อนครับไอดีนี้ ขอลีคังอินไม่ได้ลีคังอินก็เป็นแฮร์รี่เคน หรือว่าอากุลเออ เราโคดูดิไปซีรีอาอย่าบอกนะว่าประตูอีกตัว <laughs> โอ้มาเก้าซินเวสตี้ซินเวสเตอร์สตอโลนโอ้ย โอ้โหสามตัวเลือดแฮตทริก เมื่อวานนี้เปิดไอดีฟรีเมสซี่นะสายไก่เมสซี่ก็ยังได้ตัวนี้แล้วอันนี้เปิดสองไอดีแล้วก็ได้สองตัวติดเลยครับผมมันบั๊กมาเดียวได้ตัวเดียว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ต้องมาดูอันนี้ต่อนะครับไอดีนี้ทำเชลซีไว้นะครับแล้วก็ทำปารีสไว้ด้วยนะครับขอแจ็คสันหน่อยนะครับไอดีนี้นะ เติมเต็ม full team เชลซีให้ผมหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเชลซีของผมเนี่ยหมดสัญญากันเยอะหรือยังนะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับนี่มีด็อกบงด็อกบาร์นะครับอ่าโอเคขอแจ็คสันมาเติมเต็มหน่อยนะครับไอดีนี้นะสวยๆให้ตรงล็อกหน่อยนะประตูไม่เอาแล้วนะไปอิตาลีไม่เอาเลยนะ <laughs> ไปอิตาลี มาแจ็คสันมาหน่อยครับผมเล่นหน้าคู่กับด็อกบาร์ไปเลยได้ไหมไปขอพรีเมียร์ลีกนะครับผมอิตาลีไม่ไปแล้วนะพรีเมียร์ลีกให้น้องหน่อยนะครับเชลซีสวยๆสิงห์บูสีน้ำเงินมาสวยๆพรีเมียร์ลีกครับผม พรีเมียร์ลีกนั่นแหละเออแล้วก็สีน้ำเงินสีน้ำเงินเสื้อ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 แดง บูโน่ โถ่เอ้ย ไม่ได้ทำแมนยูไว้ดีไอดีเนี้ยเสียดาย เดี๋ยวเดี๋ยวมีไอดีที่ทำแมนยูไว้นะจะจะได้บูโน่หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับผมชวดไปไม่ได้ตัวเชลซี มาต่อครับ ไอ ดี นี้ทำลิเวอร์พูลไว้นะครับแต่ว่าการ์ดเขียวรอบนี้ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลให้ลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมุ่งไปที่แฮร์รี่เคนครับผมขอแฮร์รี่เคนหรือไม่ก็เราโคนะครับเออบาซ่าบาเยิร์นทำทุก ไอ ดี แล้วบอกแล้วนะครับผมไป ขอบาเยิร์นมิวนิกครับผมไม่ต้องมีลีกนะฮะไปเลยครับผมไปที่ดาวเลยไม่ต้องมีวิบวับวิบวับนะครับไปเลยไม่ต้องมีโลโก้ลีกนะครับไปเลยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฮร์รี่เคนเปล่า ว้าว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 โอ้โหมันต้องตรงล็อกแบบนี้เลยครับแฮร์รี่เคนจ๋ามาแล้วจ้า เออต้องงี้เดี๋ยวมา อ่าใช้โค้ชพิเศษเนี่ยเท่าที่รู้ก็มีเทนฮากกับทูเคิลผมไม่รู้ว่าโค้ชคนอื่นด้วยได้ด้วยหรือไม่นะครับใครเอาไปใช้โค้ชพิเศษอย่างพวกอาร์เตต้าเอ่อคนอื่นอีกอะอืมมิลานอินเตอร์เนี่ยได้เก้าสิบเก้าบอกหน่อยนะครับถ้าใช้โค้ชปกติทั่วไปมันจะเก้าสิบแปดหรือเผลอๆอาจจะเป็นโค้ชพิเศษโค้ช boost ทั้งหมดเลยนะครับที่จะได้เก้าสิบเก้านะครับใครใช้เอ่อโค้ชคนไหนอยู่บอกหน่อยนะครับ ไอ ดี นี้ไม่ได้ซื้อโค้ชไว้นะครับอ่ะใส่บาเยิร์นมิวนิกหน่อยนี่มันแจกบ่อยครับบาเยิร์นเนี่ยจัดทีมได้ง่ายนะครับอ่ะลงแบบนี้เลยเดี๋ยวฟิลเตอร์ดูหน่อยดินี่ฮะตัวตรงตัวแจกเนี่ยใส่ไปก่อนนี่เห็นไหมปุ๊บทำ full team ง่ายครับปุ๊บนี่โอ้ยคิมมิกอะยืนตรงนี้ไปเออคันเซโลตัวเก่าก็มีเออโอ้ยอ่ะใช้ตัวกัดเขียวไปดีกว่านี่เห็นไหมมันทำ full team ง่ายมากครับบาเยิร์นบาเยิร์นบาซ่านี่ทำ full team ง่ายมากโดยเฉพาะบาเยิร์นตอนนี้ผมว่าบาเยิร์นนะทำ full team ง่ายสุดแล้วล่ะนะล่าสุดก็เพิ่งแจกมาสามตัวนะครับใครปั้น ไอ ดี ใหม่ตอนนี้ก็ได้สามตัวฟรีนะครับเดลิกแลมเมอร์เนาะแล้วก็มาที่แตวสามตัวที่ได้ฟรีนะครับล่าสุดนะโอเคบางตัวก็ยังไม่ได้อัพนะครับรอเต็มๆก่อนแล้วทีเดียวจัดไปนะครับสวยๆเดี๋ยวมาดูว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยซื้อแพ็คแมนยูแล้วก็เอ่อบาบาเยิร์นไว้นะครับซื้อทั้งแมนยูและก็บาเยิร์นซื้อไว้สองแพ็คเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้แฮร์รี่เคนหรือบูโน่หรือเปล่านี่แมนยูนะฮะซื้อแพ็คเทนฮากไว้นะครับแล้วก็บาเยิร์นก็ซื้อไว้นี่นี่บาเยิร์นก็ซื้อไว้นะครับแฮร์รี่เคนในนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับเออเพราะฉะนั้นแม่อ้าวเฮ้ยยังไม่ได้เล่นเหรอเอายังไม่ได้เล่นครับไอดีนี้ขอโทษ <laughs> ไปไอดีต่อไปยังไม่ได้เล่นอ่าถ้าจะเล่นฟรีเนี่ยก็ต้องเข้าไปเล่นที่แมตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่อีเวนต์นะครับแล้วเข้าไปที่ Japanese Cup ตรงนี้นะครับผมเออเผื่อใครไม่รู้นะครับเข้าไปที่ Japanese Cup นะครับก็ทำแต้มให้ครบ สามพัน แต้มนะครับ สามพัน แต้มตรงนี้นะฮะเราก็จะได้เปิดฟรี Player of the Week การ์ดเขียวหนึ่งครั้งนะครับวิธีการง่ายๆก็คือเอ่อให้เราจัด line up ใหม่นะครับอาจจะเป็น line up อีเวนต์ของเราโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วคุณก็ต้องมีตัว J League เยอะๆนะครับกด auto ไปแบบนี้นะมันจะเลือกตัวมาอัตโนมัติแล้วแต่ว่าสัปดาห์นั้นเป็นกิจกรรมของอีเวนต์ไหนนะครับกด auto เลือกตัวไปมันก็จะเลือกตัวที่ดีที่สุดที่สุดมาให้เข้ากับลีกนะครับอย่างนี้ก็เป็น J League เนี่ย J League มีตัวเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับผมให้เป็นระดับยากสุดนะเป็น Legend ไปเลยนะครับผมเจ็ดดาวไปเลยแต่เราไม่ต้องเล่นเองก็ได้นะครับปรับเป็น เอ ไอ Control ตรงนี้ก็ได้นะครับให้บอทเล่นให้นะครับ สังเกตกดตรงโบนัสนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า points per victory เนี่ย ถ้าเกิดชนะเนี่ยได้กี่แต้มนะครับ ถ้าชุดนี้ผมชนะผมจะได้ถึง สองพัน แต้ม ก็หมายความว่าชนะแค่สองแมตช์ก็เก็บอีเวนต์เคลียร์แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีตัว J League เยอะหรือเปล่าด้วยนะครับ ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ก็อาจจะยังไม่ค่อยดราก้อนบอลแรกมานะครับ ก็ไปซื้อตัว ธรรมดาก็ได้นะ สี่พัน ห้าพัน จี พี นะครับผมหรือถ้าสายประหยัดก็อาจจะต้องเล่นเยอะแมตช์หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยว ไอ ดี นี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้เล่น อ่ะมาที่ ไอ ดี นี้นะครับ เอาอย่าง ไอ ดี นี้นะผมยังไม่ได้ทำ full team อะไรไว้เลยนะครับ คือแบบเล่นแบบสเปะสปะไปยังไม่ได้ทำ full team เดี๋ยวลองมาจัด full team บาเยิร์นดูนะฮะว่าจะได้แบบเต็มทีมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกกับบาเยิร์นนะจัดง่ายนะครับผมบาเยิร์นปุ๊บ ใส่มาก่อนแล้วค่อยอัพนะครับปุ๊บปุ๊บเยอะมากดูดิ โอ้ไม่ก็ก็ไม่มากเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็เยอะอยู่นี่ของฟรีทั้งนั้นนะครับ อัพบ้างไม่อัพบ้างปนๆกันมาเกือบครบ full team ดูดิ เอาเฉพาะตัวจริงนะ เกือบตัวหมดสัญญาไม่ต้องก็ได้ เกือบนะขาดประมาณสามตัว สองสาม ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็ครบเลยนะครับ เออ จัดง่ายจัดง่ายนะครับ ใครจะทำ full team สักทีมหนึ่งนะ เริ่มต้นที่บาเยิร์นนะตอนนี้ทำง่ายสุดนะครับผม อ่ะ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้แฮร์รี่เคนหรือเปล่านะครับ ไป ไปไม่มีลีกอีกรอบนึงนะครับผม แล้วก็ขอแฮร์รี่มาให้น้องหน่อยนะครับ ขอแฮร์รี่มาให้น้องหน่อยนะฮะ หรืออย่างน้อยๆก็ไปบาซ่านะครับเราโคบาย เอ้ย มีลีกแล้วแบบนี้ไม่ใช่บาเยิร์นเอาไปลีกเอิง ปารีสเลยนะลีคังอินลีคังอินไม่ได้ทำไว้ ลีคังอินมาแล้วตัวนี้ได้ข่าวว่าครองบอลติดเท้าดีนะครับใครได้ก็ไปลองเล่นดูนะครับผม โอเค ไปดีตัดไปครับ ไอ ดี นี้รู้สึกจะทำเป็นฟูลแมนยูไว้นะครับก็ซื้อตัวเปิดตามล่าตัว big time ไว้เยอะเหมือนกันนะไอดีนี้ขอดูฟูลแมนยูหน่อยดีปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิไม่ใช่อันนี้มันปัจจุบันไหนวะยังไม่ได้ทำไว้หรอยังไม่ได้รวมตัวไว้ครับผมแต่มีแมนยูครับอันนี้เป็นรวมดารากองหน้านะครับเนี่ย <laughs> รวมทีมกองหน้ารวมทีมยิงจุดโทษไง ยังไม่ได้จัดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ได้ก่อนแล้วค่อยจัดนะครับอ่ะโอเคขอให้ได้บูโน่มานะฮะแต่บูโน่รู้สึกจะมีโชว์เอ้ยมีร่าง big time อยู่แล้วหรือเปล่าตัวเก่า จำไม่ได้แล้ว มาหน่อยครับมาหน่อยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับขอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรูโน่แฟร์นันเดส ลีกเอิงอีกแล้วลีคังอินอีกแล้วโอ้ย คังอิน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  จะบอกว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ลูกชายนะครับผมที่เติมไว้สามสิบห้าบาทตั้งแต่ประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับผมเอ่อเพื่อตามล่าแรดฟอร์ดไว้นะครับแกก็ทำ full team แมนยูไว้นะครับเพราะฉะนั้นขอบรูโน่มา ไอ ดี นี้หน่อยนะครับ ขอบรูโน่มา ไอ ดี นี้หน่อยนะฮะเวลาอยากได้จะมาหรือเปล่าครับขอพรีเมียร์ลีกครับ พรีเมียร์ลีกเติมเต็มครับบรูโน่แฟร์นันเดสบรูโน่แฟร์นันเดสบรูโน่จ๋าเออ มาเสื้อแดงๆเบอร์แปดเสื้อแดงๆครับเสื้อแดงๆครับเสื้อแดงๆครับ แจ็คสัน อ่า หน้าเหมือนนะ ตอนทำเชลซีเนี่ยไม่มาครับ รูปโปรไฟล์เทพซะด้วย อ่าทีนี้แจ็คสันครับผมมาโอเคเก็บไว้ครับ นี่เป็น ไอ ดี สุดท้ายนะครับผมก็ทำปารีสไว้นะเดี๋ยวดูซิว่าลีคังอินจะมากับ ไอ ดี นี้หรือเปล่านะครับผมปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ นี่ สวยๆด้วยนะปารีสสวยด้วยนะเออทำไปเล่นไปนะยังขาดประตูกับปีกขวาอยู่แล้วปีกซ้ายนะครับ <laughs> ขอลีคังอินมาหน่อยนะครับถ้าลีคังอินมาเราจะเอาเมสซี่มายืนตรงนี้เนาะแล้วก็ลีคังอินมายืนเป็นกลางรุกนะครับอ่าโอเคอ่ะทำที่ทำทางมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมพี่ลีฮะพี่ลีมาให้ผมหน่อยนะครับพี่ลีจ๋าพี่ลีจ๋าพี่ลีเราจะดีมากถ้าเกิดว่าเรามาเล่นคู่กันกับกับเพื่อนๆนะครับแต่เล่นปีกได้ด้วยนะเนี่ยเล่นปีกได้ด้วยนะครับแต่ hole player ควรจะเล่นกลางรุกนี่แหละนะน่าจะมันเลยนะครับผมขอลีคังอินนะครับผมทิ้งท้ายทิ้งทวนไป ขอลีกเอิงครับลีกเอิงอูเบอร์มาหน่อยครับผมลีคังอิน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  ไปไหนวะน่ะโอ้โหท้ายตาราง <laughs> สี่ดาว โอ้ยส่งท้ายได้ดีมากครับผม <laughs> หน้าการ์ตูนมาหน้าแบบจิ้มลิ้มมาหน้าจิ้มลิ้มมากครับ <laughs> โอ้ยตัน โอ้เวลาเวลามันมีตัวแบบหน้าการ์ตูนมาหน้าตลกมากนะแต่ละคนที่แบบว่ายังไม่ได้ทำหน้าให้นะเป็นหน้าการ์ตูนนะโถ่เอ้ยโอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดฟรีรัวๆซีรีส์สายเขียวนะครับเปิดฟรีรัวๆของรอบนี้นะครับก็มีทั้งสมหวังและผิดหวังค่อยๆก่อร่างสร้างตัวไปค่อยๆสร้างทีมไปนะครับใครที่กำลังแบบว่าหาจุดมุ่งหมายจุดท้าทายให้กับตัวเองในการเล่นเกมฟุตบอลนะครับก็ลองทำฟูลทีมไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นหลายไอดีเหมือนผมก็ได้เล่นไอดีเดียวนี่แหละเพราะตอนนี้คลังมันสามารถที่จะจุได้เยอะนะครับผมแต่เราก็แบบเล่นตามสไตล์ของเราไปค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมสนุกเองครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ้าวปารีสก็ต้องแลกตัวนี้สิครับวันนี้ฮะแลกเลยอย่าลืมอย่าลืม แลกใส่ไว้เลย จัดลงทีมสิครับในเมื่อเปิดเองไม่ได้ก็จัดปะนี่แล้วมายืนกองหน้าบัปเป้ไปเล่นปีกขวาเออเสียดายไม่ได้ลีคังอินนะลีคังอินยืนปีกซ้ายได้
I've changed for the better this time.
โอ้
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.